ฮือฮา ผู้โดยสารเที่ยวบิน MU ห้าเจ็ดสามห้า คนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม โผล่แจ้ง รอดตายจากไฟลต์มรณะ ตกกัน แล้วก็ไม่มีคนรอดนะคะ แต่ท่านผู้โดยสารนี่รอดได้ยังไง โอ้ว้าวมากๆ หลังจากสื่อทางการจีนรายงานว่าเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด China Eastern Airlines ประสบเหตุตกในเขตชนบทใกล้เมืองอู่โจว เขตปกครองกวางซีจวงทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ระบุจำนวนผู้โดยสารเที่ยวบินเนี้ยมี หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ในเวลาต่อมาสำนักบริหารการบินพลเรือนจีนออกมายืนยัน ผู้โดยสารเที่ยวบินมรณะ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ตัวเลขในรายงานกล่าวข้างต้นเนี่ยไม่เหมือนกัน ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เมื่อดูจากจำนวนผู้โดยสารเนี่ยที่จะออกจากเมืองคุนหมิงเนี่ย เอ๊ะ ทำไมหายไปคนหนึ่ง ต่อมาสื่อรายงานว่าผู้โดยสารคนนั้นน่ะไม่ได้อยู่บนเครื่อง คือนายหวงต่อมา นายหวงได้โพสต์ในบัญชี TikTok เวอร์ชันจีน บอกกับเพื่อนๆที่เป็นห่วงว่าเขาปลอดภัยดี พร้อมโชว์ภาพของตนกำลังนอนสักคิ้วในบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม นายหวงเล่าว่าแท้จริงที่ทำให้แคล้วคลาดอย่างหวุดหวิดในครั้งนี้คือ เขาจองตั๋วเที่ยวบินแบบเชื่อมต่อสำหรับเดินทางจากอำเภอเถิงชง อยู่ทางตอนตะวันตกของมณฑลยูนานไปลงที่คุนหมิง เพื่อไปต่อเครื่องของ MU ห้าเจ็ดสามห้า ที่เป็นข่าวนี้ทว่าเขาได้รับข้อความในคืนวันที่ ยี่สิบ ว่า เที่ยวบินจากเถิงชงไปลงที่คุนหมิงถูกยกเลิกเพราะสภาพอากาศไม่ดี เนื่องจากเป็นตั๋วเที่ยวบินแบบเชื่อมต่อ นายหวงจึงต้องยกเลิกตั๋วทั้งหมด รวมไปถึงเที่ยวบินมรณะ MU ห้าเจ็ดสามห้า ด้วย และไปนอนสักคิ้วแทน นายหวงอายุ ยี่สิบสี่ เขาบอกเหตุผลที่จะเดินทางไปกวางโจวว่า จะไปหางานทำ ไม่นึกเลยว่าเพราะสภาพอากาศไม่ดีทำให้เขารอดจากอุบัติภัยที่อาจทำให้ถึงชีวิต หลังเกิดเหตุเครื่องบินตกเพื่อนๆในหวงเป็นห่วงเขามาก แต่เขาก็ได้ส่งข่าวแก่เพื่อนๆว่าเขาปลอดภัยดี ระหว่างนอนสักคิ้ว พร้อมกับลงภาพยืนยันว่าเขากำลังสักคิ้วอยู่ด้วย สุดท้ายเขาขอให้เที่ยวบินปลอดภัย แต่มันก็ไม่เป็นเหมือนอย่างนั้นแล้วนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ